ทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณธีรพัฒน์ชุมพรนะครับ สั่งสามขาจิ๋วนะครับ รุ่นเล่นในที่แคบนะครับ indoor นะครับ ตัวนี้จะไม่สู้ลมแรงนะครับ วิธีการจับก็กำมือใช้มือมาข้อที่2ตรงนี้นะครับแหลมๆเวลาใส่ก็วัดแค่โคนเล็บนิดเดียว สติกเกอร์เวลาจะขว้างตั้งท่าเนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับทำท่าเหมือนปาลูกดอกนะ ตั้งฉากเป็นเน็ตสกิดหลวมๆนะครับสะบัดข้อมือให้เป็นเส้นตรงไปตรงหน้า เน้นข้อมือก่อนนะครับ ถ้าไม่ถึงให้เพิ่มข้อศอกหัวไหล่ ตรงนี้แรงส่ง ตรงนี้แรงปั่นนะครับทดสอบครับ ปั่นปุ๊บ อีกรอบนะครับ ดูท่านะสะบัดปั่นปุ๊บ พัก แบบนี้นะครับ โอเค สินค้าทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ ก่อนส่งนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ไปถึงแล้วก็อย่าลืมสแกน QR code ด้านนี้นะครับ หรือว่าด้านหลังบูมเมอแรงก็ได้นะครับ จะมีคลิปสอนขว้างนะครับ ขอบคุณมากครับ